สำบายดีทุกคนสำบายดียามมื้อเช้านะ อยู่ที่หลวงพระบางทุกคนเนาะ นี่ ตอนนี้กะ เฮาก็ตื่นแต่นอนแล้วทุกคน ลุกตั้งแต่ ยังบ่ทันแจ้งมานะ อืมลุกจากที่นอน ตอนนี้กะจักโมงแล้วนี่ ตอนนี้ ห้าโมงทุกคนห้าโมงสามสิบหกนาทีทุกคน ถือว่าตื่นเช้าอยู่นะ เออ คันเราบ่ตื่นเช้าเราก็จะบ่ได้เห็นวิวยามเช้าของ อ่าเมืองหลวงพระบางทุกคนก็ต้องได้ตื่นนะ ถ้าถามเรื่องอากาศก็คือ อากาศก็เย็นทุกคนเย็นอยู่นะ ตอนนี้จักองศาเนาะ เดี๋ยวนะทุกคนดูองศาก่อน โอ้ตอนนี้สิบสององศาทุกคน สิบสององศา สิบเอ็ดองศาเนาะสิบเอ็ดองศาทุกคน อืม ก็ถือว่าบ่หนาวปานใดเนาะสิบเอ็ดองศานี่ก็ได้ คันมันลงไปเลขเดียวทุกคนเป็นเก้าแปดองศามันก็สิหนาวแล้ว อันคันว่าบ่หนาวก็ยังหนาวอยู่ทุกคนปานอันสิบเอ็ดองศานี่นะ ไป ว่าจะพา เอฟ ซี เบิ่งยามมื้อเช้าเนาะ ของ เมืองหลวงพระบางทุกคนเนาะ เดี๋ยวท่าอ้ายแขกเพิ่นออกมาจากที่พักก่อน เห็นเจ้าของที่พักเขาเว้าว่ายามมื้อเช้าเนาะตอนหกโมงทุกคน ตอนนี้ก็เราก็น่าจะทันอยู่ เพราะว่าห้าโมงสามสิบเจ็ดเนาะหกโมงก็จะมีพระทุกคนมาบิณฑบาตทุกคน อืมกิจกรรมแรกเลยเนาะ เดี๋ยวเพื่อสิฮอดหกโมงนะเราจะไปไสนั้นก็ท่าเบิ่งทุกคนเนาะอืม ตอนนี้ก็คือท่าอ้ายแขกก่อน พู้นนะควันออกปากทุกคน ควันออกปากเลยตอนนี้ นี่ที่พักของเรา มาพักทุกคน จะเป็นเรือนพัก ที ที First House เนาะ First House ทุกคน ราคาบ่แพงสามแสนห้าสิบพันกีบทุกคน อืม ไป
แจ้งแล้วบ่
อู้
เอ้า
อ้าว
สวัสดีครับ
โอ้
สวัสดีครับ ใส่หลังมันแจ้ง
มันบ่แจ้งเลยเว้ย
บ่แจ้งมีคนอยู่เลย
จังว่าเขาก็ตื่นหลายอยู่เด้
ไปเดี๋ยวเราก็ไปดีกว่าสวัสดียามเช้าที่หลวงพระบางนะฮะสวัสดีเดี๋ยวออกมามาดิเขานอนอยู่
มาซมาส่อง สวัสดียามมื้อเช้า อ้อ
โอ้ โหเย็นอยู่ด้วยนี่
อากาศเย็นเนาะ
โอ้เย็นเลยทีทีเฟิร์สเฟิร์สยังนี่
ที ที First House
เฟิร์สร้าว
House
เฮาบ่
แม่น
ไปเดี๋ยวเราออกไปเอ็ดกิจกรรมช่วงเช้านะฮะที่หลวงพระบางก็คือ
หอเรือน
ใส่บาตร
อืม
เออใส่บาตรไปเบิ่งเอ๊ะกิจกรรมมาแหละนะ
อือฮึ
เฮาเลาะเบิ่งบรรยากาศนะครับถ้าน้องปลาอยากใส่บาตรก็ใส่ถ้าบ่อยากใส่ก็เก็บภาพบรรยากาศช่วงเช้าๆที่นครหลวงพระบางนะฮะซึ่งเป็น signature นะเลยที่นักท่องเที่ยวนะฮะที่เดินทางมาที่เอ่อนครหลวงพระบาง เขาจะมาใส่บาตรกันเป็นจังได๋นั้นไปเบิ่งกันปะ
ไป
Good morning
Good morning หุย น้องนันเขา <laughs> โปไปเขาเตรียมตัวแห้งเลย เตรียมตัว
น้ำตรงไปเลย
เตรียมตัวมากเลยอะ
นี่แหละตื่นเช้ามาได้สัมผัสบรรยากาศ เข้าไปหาเช้ารถ
สดชื่นดีนะ
ราคามันน่าจะ
อ่ะทุกคน ยามมื้อเช้าทุกคนก็เจ้าก็เตรียมกระตั้งไว้เรียนๆเลยให้เฮานั่งตักบาตรทุกคน
มันยัง สลัวสลัวอยู่
แม่มันยังสลัวสลัวอยู่ เออเมื่อกี้ก็จะให้ซื้อ อ่าแล้วตักบาตรทุกคนแต่ว่าถ้าจังหน่อยเนาะ ให้มันแจ้งก่อนแจ้งจังปังนิดนึงเดี๋ยวไปนั่งตักบาตรนำกัน <laughs> ไปบอกอะ โอ้ หลายคนอยู่เนาะ เรียนๆเลยทุกคนพูดอะ จนสุดพุ่น ไป เด้อ
ไปใช่
สาธุ ตอนนี้ก็คือเรากำลังมาใส่บาตรทุกคนเนาะ ก่อนนี้ก็ใส่ไปแล้วทุกคนแต่ก็มีหลายวัดอยู่ยังเหลือเลย ยังเหลือเลย ใส่ข้าวใส่ขนมทุกคน ยังหลายวัดอยู่นะ เมื่อกี้ทยอยมา หลายองค์อยู่ทุกคน ตอนนี้ก็ ใกล้จะฮอตหกโมงเช้าแล้วแหละแต่ว่ายังพันแจ้งเถื่อทุกคน หลายคนเลยมาใส่บาตรเนาะหลังมังคะ นี่ จงจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนาะ <laughs> หลายแห่งทุกคน มาเอาบุญเอาศีลนำกันทุกคนเนาะ ตื่นเช้ามามื้อสันวันดีทุกคนปีหมอกปีใหม่เนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลนำกันทุกคน อ่ะ เอฟ ซี ทุกคนกะ เอาบุญเอาศีลแล้วเฮาได้เลยเนาะ เดี๋ยวรอพระก่อนนะทุกคนเนาะ น่าจะเป็นคนละวัดนะเห็นก็จะว่ามีหลายวัดอยู่น่าจะเป็นวัดที่สามทุกคนเพราะว่าสองวัดกี้นี่ก็ไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะก็คือเป็นการตักบาตรที่ <laughs> อย่างไวทุกคนเพราะว่ามีหลายองค์แห่งเลยก็ต้องได้เฮ็ดใส่ไวๆเออ
เบิดแล้วบ่
ยังยังหลายอยู่
ที่หมามันก็
<laughs> ต้องมาเมื่อกี้มันเตะติ๊บเข่าตลกเองนะ <laughs> เจ้ามันพาไปสิ <laughs> ต้องมาเนาะ
โอ้ยยังเหลือจักวัด
อ๋อวัดสุดท้ายบ่อ๋อ
เอาวัดสุดท้ายได้แบบนี้
อ๋อวัดสุดท้าย มีทั้งหมดจักวัดอยู่กับ
สาม
อ๋อมีห้าวัดบ่
ทยอยมาตั้งแต่เช้าแล้ว
อ๋อทางพุนสามทางพีสองอ๋อตกลงก็คืออยู่หลวงพระบางนี้มีวัดอยู่ห้าวัดทุกคน อ่าทุกคนหลังจากที่ตักบาตรแล้วเนาะเราก็จะมา อ่ากินข้าวทุกคนเนาะ ร้านนี้ก็คือไผบ่มากอะถือว่ามาบ่ฮอดหลวงพระบางทุกคนเนาะก็จะฮ้องว่าร้านประชานิยมทุกคนเนาะ ประชาชนนิยมอีหลีทุกคนเลยประชานิยมเนาะเป็นร้านที่เขาเจ้านิยมทุกคนเนาะ อืมคนหลายแฮงคนร้านนี้ก็คือกันทุกคนร้านนี้ก็คือกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ เข้ามาทานในทุกคนพนักงานเยอะแยะเลยสบายดีจ้า สบายดี เอาได้แล้วบอกข้าวเปียกแล้ว
เดี๋ยว
เขาสั่งเป็นข้าวเปียกเส้นโดน อืม
กินก่อนละ
คุณเมนูอยู่ทางเทิงเนาะ มีข้าวเปียกข้าวข้าวเปียกเส้นเนาะเครื่องดื่มก็หลากหลายทุกคนหรือว่าจะเอาฮ้อนจะเอาเย็นเนาะ ร้านประชานิยม
เราบ่เคยได้ยินซื้อบ่
เคยเบิ่งในคลิปจะอยู่ด้วย
อ๋อโอ้มาหลวงพระบางเนี่ยคาดบ่ได้เลยล่ะเนี่ย
อืม มีปลาท่องโกพร้อมกินกับ
โอ้ใส่พริกเข้าไป
อ่าโอวัลตินอืม
เผ็ดเผ็ดอยู่บ่พริกนี่
<laughs> เผ็ด
อ่ะอ่ะไม่อ่ะ
อ๋อ
เผ็ดน่ะ
อ๋อเลย <laughs> เสียงหล่อทันที
โอ้หลายได้เลย
โอ้ยมาแล้ว
มาแล้วกัน
โอ้ น่ากินอะไรเช่นนี้ป๊าบ เดี๋ยวมาซดน้ำก่อนเลยมาซดน้ำร้อนๆก่อนเนาะอืม หอมนะกินหอมหอม อืม อร่อย
นะมาตาบักแรมแม่
น้ำซุปมันกลมกล่อมอร่อยมาก อืม มีไข่ลวกน้ำ ลงมือก่อนได้ทางนี้นะ
กินเลย
<laughs> ยังปรุงอยู่ทาง อืม มื้อนี้เราจะกินแบบบ่ปรุงนะ ตอนเช้า อืม อร่อยมาก กินของคาวแล้วกินของหวานต่อ <laughs> ก็คือ อ่ะโอวัลตินทุกคน <laughs> เราจึงสั่งมากินกินหมดก่อน เดี๋ยวเราจะมาพาทุกคนมาเลาะเบิ่งตลาดเช้าอยู่ที่หลวงพระบางทุกคนเนาะ อันตลาดเช้าทุกคน ตอนนี้ก็หกโมงแล้วแหละหกโมงเช้าเนาะ เบิ่งนู่นว่าเขาเจ้าขายอีหยังแหน่มีของป่าอยู่บ่เนาะตลาดอยู่หลวงพระบาง สบายดีจ้า <laughs> ไป อืม ขายอีหยังเนาะนี่น่ะ โอ้มีหน่อไม้นำทุกคน โอ้หน่อไม้หลายเลย หยก อันนั้นนำ อ่าทุกคนอันนี้จะเป็นทางเข้าเนาะ ทางเข้าตลาดเช้าหลวงพระบางนี่ มีพร้อม ไข่ว่ะเจ้าฮะ โอ้ ไป อืม อันนี้มีหยังวะจ๊ะ
มักส้มผด
หมักส้มโพด
มักส้มผดอยู่ป่า
อ๋อ เออกินแล้วส้มๆหะนะ อืมส้มโพดทุกคนไปห้องส้มส้มๆนะส้มโพด
ส้มๆอันนี้นะ
ไป อืมมีส้มผักพร้อมทุกคน หุยมีคนหมักปาง หมักปางส้มผู้แล้วก็มะขามเย่อทุกคน หูมะขามเย่อก็มีสตรอเบอรี่ อู้ คันอยู่ไกลเฮือนเขาสิซื้อมาฝากอยู่ทุกคนเพราะว่าทางเฮือนก็จะมักกินมะขามใหญ่นะมะขามบ่ายเข่าอ่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นหักยาเป็นอย่างเงี้ยไป หักยงหักยาหมักมัน หมักน้ำมันอ๋อ หมักน้ำมัน มีงาบ๊อบ <laughs> อันนี้ก็คืออีกอย่างเนาะจ้ะ ไข่แผ่นอ๋อ อ๋ออันนี้ไข่แผ่นทุกคน มีห้าสิบแล้วก็แสนหนึ่งอันนี้สามพันสามสิบนี่ขึ้นตามราคาทุกคนเนาะ มีมะแข่นพร้อมนี่ มะแขวนทุกคนอ๋อ ไปประมาณนี้ทุกคนพาทุกคนอยากเลาะเมืองก่อนเนาะ งั้นอยู่ในกินไรแห้งสบายดีจ้า อืม <laughs> สบายดีจ้า โหผักงามๆทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ตัวนี้ก็งาม อืม <laughs> จ้า โอ้มีหมักอึพร้อมมีหมักอันนั้นมักอย่างมาจ้ะ
มักน้
หมักน้ำอ๋อตะมุตะมีจ้ะ <laughs> สบายดีจ้า
มันแม่นแนวของมัน
อ๋อเนี่ยมันเป็นแบบนั้นอืม
มันจะน้อยแบบนั้น
เนาะโดยจ้ะ ปาดมีขนมทุกคน ขนมกล้วยน่ากินมาก อืม โอ้ใส่ อ๋อใส่ถั่วเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะห่อขนมยังจ้ะ
อ่า ขนม
ขนมจ้ออ๋อขายอันเท่าไหร่นี้
อันหนึ่งสิบพันละสามอันละสาวห้า
อ๋ออันหนึ่งสิบพัน สามอันเศร้าห้าทุกคนนี่นี่นี่ เบิ่งได้เลย ข้างนอก <laughs> โอ้น่ากินมากเลยทุกคน คนนั้นนักท่องเที่ยวกำลังไหลมาเลยทุกคน กำลังไหลมาหลายหลายขอบใจเด้อจ้า จ้า ไปทุกคน อืมมีดอกเผิ่งนะทุกคน ดอกเผิ่ง เอาไปขายคือได้เงินแฮงได้หลายแฮง โอ้มีเฮ็ดแบบนี้นะอ่ะ อันนี้จะเป็นฮักยาป่ะนี่ โอ้เป็นฮักยาทุกคน โอ้ ฮักโยฮักยาเป็นเฮ็ดอันนี้อันนี้ทุกคน ของป่าของป่าตัวนี้เป็นฮักยาของป่าทุกคน <laughs> ไป โอ้ เนื้อป่า เป็นป่า ปลาแห้งเนาะปลาแห้งเนาะปลาแห้งงามๆเลยทุกคน อืมนี่มะเขือ จะฆ่าอยู่ป่ะนี่ <laughs> มะเขือน้อยมีกระเจี๊ยบพร้อม หลวงหลายทุกคนนั่นอยู่ในกินเนาะ โอ้อันนี้ไม่อย่างโน้นี่นะ อึบอึบเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน ว้าว อันนี้ซุปผักป่ะจ๊ะ
ซุปมังมี
อ๋อซุปมังมีอืม เพิ่นกำลังเฮ็ดขนมเลยทุกคนค่ะคุณ ได้แล้วจ้าขอบใจเด้อ โอ้อันนี้เป็นอย่างอันนี้จ้ะ
เขากำเข้าห่าง
ข้าวกำข้าวห้างโอ้มันมันมันขายให้หมดเด้อ <laughs> ขายมันมันจ้า ไปทุกคนได้แล้วขนมเนาะเดี๋ยวเราจะไปชิมเดี๋ยวออกนอกก่อน อันนี้จะเป็นขนมมันตนแล้วก็ขนมขนมแหนบทุกคนขนม แหนบที่ก็จะว่าว่า น่าจะเป็นคือคล้ายๆกันกับขนมปาดอะไร อืม ไปเดี๋ยวย่างต่อทุกคนข้างพี่ขายปลาเนาะ โอ้นั่นอยู่ในกินหลายแห่ง ปลาเขาเขาย่างเพราะว่าคนหลาย นี่มีป่าพร้อม อืม นั่นอยู่ในกินหลายแห่งทุกคน โอ้ขายแบบ ขายแบบแบบหลายๆเลยอ่ะมีหมักหมีนำ
จะได้เครื่องหนึ่ง
อืม อันนี้ซุปหมักหมีทุกคน ที่ซุปหมักหมีนำ จะแซ่บแห้งอ่ะ อืม เป็นตลาดที่คึกคืนพอสมควรเลยทุกคน เออ อื โอ้ ป่าอย่างนอกจากตอนนี้
ปลาฟ้า
ตอนนี้นี่นะ
เออปลาฟ้า
โอ้ป้าป้า
ปลาปลาฟ้าน้ำข้อง
ป้าฝา โอ้บ่โอ้ป้าฝา
ป้าซื้ออย่าง
ซื้อขนม
เจ้าซื้ออย่าง
ขนมป่าน
เจ้ามีเงินสดติ
มีแปดพัน
โอ้บอกโอ้
เหลือให้แปดพันสุดท้ายแล้วขายต่อ
จะมาข้ามบ้านเลยดูข้ามบ้านบ้านเฮา
อ๋อ สุดท้ายว่ามีโอนเนาะ จ้ะ
โอนก็ได้
อ๋อจุกเท่าไหร่นะ
อันสิบพัน
อ๋ออันสิบพัน
มามาเลยเดี๋ยว
อืม โอนได้เนาะ
โอนได้
โอนได้ อยากอยากได้มะขามหวานอยู่แล้ว <laughs> อ๋อ นี่เนาะมะขามหวาน
อืมข้ามบ้านบ้านเฮาพื้นบ้าน
อ๋อ อ่ะ เอาจะเอาพวงหนึ่งจ้า
ของฝากเนี่ยเราซื้อบ่ได้เลย ไปหน้าเต็ก นั่นบอกปลาบึกบอกปลาบึกอันนี้ปลาอย่างนี้ปลาเพี้ยมือนั่นบอก
เห็นบ่ เห็นบ่ ปลาในบ่
ปลาตัวบักใหญ่เลย
ป่าอย่างจ้ะ อ๋อปลาในอ๋อจ้ะ
โอ้ปลาไนเหรอ ปลาไน
อันนี้จะเป็นตลาดปลาทุกคน
หลวงพระบางนี่ขึ้นเรื่องป่าแน่นอนว่าที่เป็นโขงครับใส่น้ำข้าง
อืมกำลังขูดเลย <laughs> เป็นไว้นี่จ้ะ มีกบพร้อมอ๋อนี่จะเป็นตลาดปลาทุกคนปลาไล่หลาย
ป่า นี่เฮามาเบิ่งอย่างป่า สุกแล้วบ่
สุกแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้คืออย่างอันนี้
นี่เป็นเนื้อหมู
อ๋อเนื้อหมู
เจ้า
อ๋อนี่หมู
เจ้า
เออ
บ่ได้บ่จะเตะน้อง อันนี้เป็น
อืม
กินบ่นี่
อันนี้เป็นงัวสุกแล้ว อันนี้เป็นปลากาย
เออถ้าเฮาถ้าเฮากิน
อ๋อปลากายก็มี
เจ้าจะกินบ่
มันปลากายก็มีเด้อ
กินกินน้ำกัน
ถ้ากินก็เอาตัว เอาเอาตัวเอาโอนเดี๋ยวโอนได้อยู่บ่อยู่นี่
ได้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 
ได้เนาะ
เอามา
อ่าเอามาสอง
ลาวบะ
ฮะ
ลาวได้
เอาลาวลาวลาวบัญชีบัญชีลาวบัญชีลาว
เอาเด้อเอามันพอแล้วอมประเดี๋ยวเลยเด้อ
อ่ายิบมาสองตอนเดี๋ยวเอามาอุ่นก่อนอ่าสองตอนเอามาอุ่น
เอาเอาป่าบ่
เอาอุ่นอุ่นเอาปลา
มักตัวใดมักได้แบบนี้บ่ได้แบบแฮมบ่
ปลา อันนี้เขาเอิ้นว่าปลาอย่าง
นี่ปลาจูบ
ปลาโจกกันมา
เจ้า
อ่า
เอาเอาแค่สองตอนวะ
แซ่บสุดเลย สองตอนซิมซิม
อ่า
ขอขอขอซิม
ข้าวเหนียวเด้
ฮะ เจ้าเอาบ่เนี่ย
อันนี้ได้อันนี้ก็
อันนี้อันนึงอ่ะอันนี้อันนึง
อันนี้อันนี้
เนื้อ
อันนี้เนื้อ
เนื้อบ่
เนื้อ
เอา
เนื้อหมู
อ๋อเนื้อหมูเดี๋ยวเดี๋ยวขอซิมก่อนนะฮะ
อืมหอมหอม
หอมมากเลย
ซีลาว
ก็จะ พลาดบ่ได้เลยเด้อ
ซีลาว
เออจุดตรงนี้คือจุดไฮไลท์ที่คนมากินป่าอยากกินปลาน้ำคลองกันกะต้องมาจุดบริเวณนี้
สดสด
หอมหอมหอม
นะหอมปะ
สดสดร้อนร้อนๆเด้อ
ควันหอควันไหล
หอนๆเลยแล้วก็มีมีอ่าเบอร์เกอร์ <laughs> ถ้ามีขนมปังนี่ใส่ได้เลยนะ
นะ
เป็นเบอร์เกอร์เลยเบอร์เกอร์ป่าเออเบอร์เกอร์ป่า
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาอย่างอีกโซนหนึ่งกันทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นของฝากเนาะของฝากจากหลวงพระบาง มีไข่มีอย่างทุกคน โอ้อันนี้จะเป็นเบเกอรี่ขนม ขนมต่างๆป้าอันนี้ แผ่นข้าวซอยแม่นมาจ้ะ อ๋อจ้ะแผ่นข้าวซอยทุกคน อืมจ้า ปะ เดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านในกันทุกคนเนาะ นี่ อันนี้ทางหน้าวัดก็จะว่าจะขายเครื่องคือกันทุกคนเนาะ นี่ น้องเราเข้ามาแล้ว
ป้าเอาไปน้ำโขงเลย
โอเค ไปทุกคน เดี๋ยวไปหากินอันนี้เนาะ
งามบ่วัด
กินข้าวที่เราซื้อ
เดี๋ยวให้เจ้านางเบิ่งวัดจังซี่ให้งามๆหลายๆเลยแหละ
โอ้ว่ะ วัดอย่างเนาะอันนี้นะ
วัดแห่งนี้ตะกี้เคยเขาเคยเข้ามาอยู่ตอนนั้นเขาบูรณะหลังคา
งามแฮง อืมบ่
บูรณะหลังคาอยู่
เนาะมีลวดลายอย่างหลายแฮง
เห็นเลย
เรื่องราวทุกคน ทางด้านในเป็นภาพวาดเนาะ นี่ คลาสสิกอีหลี
เออ
แล้ววัดนี่ก็สูงนี่เนาะ
คลาสสิกมากอ่ะเออถ่ายรูปตรงนี้เนี่ยโอ้ได้งาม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 นี่ปะ
โอ้ยสวย
เออมันเป็นเฮือนโบราณโบราณนะเฮือนสังกะสี
อ๋อ อันนี้ก็เจ้ามา
เดี๋ยวจะฉันเช้ากันอยู่นี่
สบายดีจ้า
นี่ฮะ
สบายดี
คลาสสิกคลาสสิกเลยฮะ
แล้วคนแถวนี้ก็เจ้านาหักเนาะ
นะ ขอทักทายครับขอทักทายนักท่องเที่ยวตลอด
ก็เจ้าเห็นเท่าก็เจ้าก็ยิ้มมานะแบบนาหักแฮง
นี่คลาสสิกมากเลยเออคลาสสิกเนาะ
โอ้คลาสสิกแฮงอ่ะอุ้ย คลาสสิกอีหลีแล้วมันสูงสูงอีเนาะอยู่สูงแล้วเขาเห็นวิวหลังคาเฮือนกันจะ
คลาสสิกมาก เป็นเฮือนไม้
เออ
โบราณโบราณแล้วก็หลังคาสังกะสีทางคุณก็เป็นหลังคากระเบื้อง
งามแฮงทุกคน เอาตัวหมาไล่
มันมาละมันมาละ
เอา
มันมาไหลตลอดเลยบักอันนี้น่ะ
อุ้ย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 โอ้มียนต์นั่นนะเพิ่งอ่ะ อย่ามานะไม่ไม่ไปแต้มหน้าให้มัน ไม่ไปแต้มหน้าให้มัน <laughs> คือหมาเขาตอนนั้นเลยห้ามมาแต้มคิ้วให้มันตลอดอ่ะ ตัวซื้อยัง บ๊ายบาย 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 ต้องได้ให้เสียงวันนี้เพราะว่าหมามันมักเอาใจ
อืม
ตัวหมาอยู่ข้างในคือกัน
โอ้ยเขียนคิ้วผู้ใดไปเขียนคิ้วให้โตนี่ฮะ
เสียง ตัว มีคนเขียนคิ้วให้หมา
คิ้วให้ให้งามขึ้นหล่อแท้โอ้ย
คือตัวบักขดุนเลยนี่
เออคือขนุนเลยเฮ้ยมันบอก เขียนคิ้วให้เนาะอันนี้ก็เอิ้นว่าหมา
สองเสี่ยว ทางนั้นปุ้นทุกคนจะเป็นเซียงแมนนะจ๊ะ
โอ้ย
ขึ้นชื่อว่าเซียงตลอดนะทางพีกับทองเซียงพุ้นเซียงพีเซียงทองเซียงดงทุกคนถ้าพุ้นจะเป็นเซียงแมนจ้า นี่เป็นประเทศลาวคือกันนะทุกคนเนาะจะเป็นเมืองหนึ่งต่างหากทุกคนนะภูเขาลูกใหญ่ใหญ่เนาะ อืม อันนี้จะเป็นเฮือทุกคนที่มาจากเซียงแมนทุกคนเนาะ ก็จะใช้อ่าเฮือ ในการข้ามไปข้ามมาทุกคนคล้ายๆกันกับปักเซเลยอืม บ่มีขัวเนาะเสียดายบ่มีขัวแต่การบ่มีขัวก็บ่เป็นอย่างทุกคนเนาะใส่เฮือมันก็ คักดีแนวหนึ่งทุกคนเนาะบ่คือไผอืมพุ่นน่ะ ก็จะมาแต่ทางพุ้นมาขายเครื่องขายของทุกคน นี่ทางพี่ก็จะไปพุ้นทางพุ้นก็จะไปพี่เนาะ ป้าถ่ายรูปพร้อมทางพุ้นก็ได้ ว่าปิ้งอย่างเนาะเป็นตาเซฟนะ <laughs> มาทุกคน เดี๋ยวมา กินอ่านี่เนาะเอาไปซื้อในอยู่ในกินจากตลาดเช้าทุกคน นี่ จะมีป่านี่นะ ปลาโจกเขาจะฮ้องปลาโจกเนาะมะคงมะขามทุกคนมะขามหวาน ก็ เดี๋ยวให้ชิมดูไอ้แค่ชิมดู
อืม
ปลาโจกวะฮะ
โจก
ก็ปลายังปลาเป็นแผ่นนะ
กระจก
อืม
อืม อันนี้แซ่บอันนี้
อืม แซ่บเนาะ
อืมน่าจะซื้อกินอีก แซ่บมามื้ออื่น
มื้อหน้าก่อนมื้ออื่นเอามื้ออื่นเอาเนาะ
มนนะมื้ออื่นเนี่ย
อืมมื้ออื่นนี่แหละ ไปเดี๋ยวมาชิมมือเฮากัน
แซ่บ
มาทุกคนกินกัน อืม มันมัน หนังกรอบๆ เนื้อปลา อืม กินโซวิวน้ำโขงทุกคน ตอนนี้เจ็ดโมงนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาตื่นเช้าเลยตอนนี้ก็เลย เวลามันยังบอกไวไปเลยประมาณเจ็ดโมง เดี๋ยวเราจะมาชิมของหวานทุกคน อันนี้จะเป็นขนมนะ มีขนมมันต้นแล้วก็ขนมแหนบไปจ้ะ ขนมแหนบแล้วก็มันต้น นี่อันนี้จะเป็นขนมมันต้นทุกคน นี่ สับปะหลังมันต้นกันทางพี่ ถ้าพูดฮ้องสับปะหลังขนมมันสับปะหลัง มาชิมมา อืม
ยังไม่ปล่อยแบบช้านะครับ
แซ่บนะ อืม ก็จะจะขูดมะพร้าวใส่ทุกคนแล้วก็หอมมะพร้าว แล้วก็หอมกลิ่นมันต้น ถือว่าเซฟดี อืม อันนี้ขนมแหนบของ นะซิมือไป นึบๆตัวนี้ แซ่บเพื่อกันเนี่ย อืม
ถามราคารถครับ อืม เนี่ยเลยเด้อ